คณิตศาสตร์กับการจัดองค์ประกอบภาพถ่าย มนุษย์นั้นรับรู้ความเหมาะสมสวยงามจากธรรมชาติ ตั้งแต่เราลืมตาขึ้นดูโลกในฐานะของสิ่งมีชีวิต ดวงตาของเรามองไปยังใบหน้าของผู้ให้กำเนิด เริ่มมีการจดจำผู้คนรอบตัว เริ่มเรียนรู้ว่าต้นไม้ใบหญ้าส่วนใหญ่มีสีเขียว เลือดที่ไหลออกจากบาดแผลต้องเป็นสีแดง จนอะไรๆที่เคยเห็นจนชินตานั้นกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา และสิ่งที่ผิดแผกไปจากความเคยชินคือความไม่ปกติ หากจะทำความเข้าใจการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติให้ลึกซึ้ง จำเป็นต้องมีเครื่องมืออธิบาย สิ่งเหล่านี้เองทำให้เกิดการคิดค้นจนได้มาซึ่งสิ่งที่เราเรียกกันว่าคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์นั้นช่วยอธิบายเหตุและผลในธรรมชาติ ช่วยให้ศัลยแพทย์สามารถผ่าตัดรักษาสัดส่วนใบหน้าของผู้เข้ารับการรักษาได้อย่างแม่นยำ คณิตศาสตร์ช่วยให้นักเก็งกำไรในตลาดหุ้นสามารถวัดเป้าหมายของกราฟได้อย่างมีหลักการ ช่วยให้จิตรกรสามารถวาดภาพต้นไม้และดอกไม้ได้อย่างถูกต้องสมจริง ไปจนถึงรูปร่างและสรีระโดยธรรมชาติของมนุษย์ และในฐานะของช่างภาพ เราจะใช้ประโยชน์จากการค้นพบมาประยุกต์ใช้เพื่อช่วยจัดวางสิ่งต่างๆ ให้นำไปสู่การเล่าเรื่องที่เฉียบคมและทรงพลังตรงตามที่ตั้งใจไว้ ความสงสัยที่ว่า เหตุใดภาพที่เรากำลังรับชมจึงเป็นภาพที่สวยงามหรือเหมาะสม แท้จริงแล้วเบื้องหลังอาจเป็นชุดตัวเลขที่ไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจ หรือที่จริงแล้ว อารมณ์ของมนุษย์นั่นเองที่อาจจะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ในความคิดคนส่วนใหญ่ สักวันหนึ่งอาจถูกเขียนออกมาเป็นภาษาเพียงไม่กี่บรรทัด ดังนั้นสิ่งที่เราไม่เข้าใจอีกมากมายบนโลกใบนี้ เป็นเพราะว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ หรือเพราะเรายังไม่รู้วิธีการทำความเข้าใจกันแน่ นี่คือหนึ่งตอนจากหมวดที่มีชื่อว่าจัดภาพสวยด้วยอัตราส่วนทองคำของหลักสูตร ศิลปะแห่งการจัดองค์ประกอบภาพถ่าย ซึ่งจะเปิดให้เข้าเรียนได้ภายในปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับผู้ที่สนใจกรุณาติดต่อทางข้อความ